Dance Open It Up กิจกรรมดีๆ ที่เปิดโอกาสให้สาวๆ Girly Gang ทั่วประเทศ มาแสดงความสามารถเพื่อชิงรางวัลเหินฟ้าสู่ประเทศญี่ปุ่นกันแบบฟรีๆ และนี่คือโฉมหน้าของ 9 ทีมสุดท้ายที่จะมาประชันความสามารถกันบนเวทีแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม RWB Dance ค่ะ พวกเรามาเต้นในงาน Dance Open It Up ค่ะ ผู้ชนะนะคะจะได้ไปญี่ปุ่น และพวกเราหวังว่าพวกเราจะเป็นทีมที่ชนะค่ะ
พวกเรา Princess Q ค่ะ วันนี้พวกเรามาแข่ง Dance Open It Up ค่ะ เต้นแล้วก็ร้องด้วยนะคะ
ชื่อน้ำหนึ่งค่ะ วันนี้มาประกวด Dance Open It Up ค่ะ ก็วันนี้มาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงค่ะ พวกเราทีเกอร์ค่ะ เราเต้นเพลงอะไรกันบ้าง
มีเพลง Beef กับเพลง When I Grow Up ค่ะ
พวกเราก็จะทำเต็มที่นะคะ
ฟ้าวันเกิด show ค่ะ วันนี้มาเต้น cover ค่ะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ พยายามมากค่ะ เต็มที่ค่ะ สู้ๆ
ทีมนะคะ ทีมเรามาร้องเพลง Goodbye Day ค่ะ ชื่อแนนนี่ทีมชีซิงค่ะ ที่มาประกวดครั้งนี้เพราะอยาก show ความสามารถพิเศษค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างวริษาคมหาตินะคะ ก็วันนี้เตรียมเพลงภาษาดอกไม้ค่ะ ของแคลรี่วามาประกวดนะคะ
ทีมบูเกค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาแข่งเต้นงานนะคะ Dance Open It Up ค่ะ แล้วก็เพลงที่พวกเราเตรียมมานะคะ เป็นเพลง Get Sexy ค่ะ
และผลการตัดสินสำหรับผู้ชนะเลิศ Dance Open It Up ครั้งนี้นั่นก็คือทีม G Cell น้ำหนึ่ง ด้วยบุคลิกที่เป็นตัวเอง ความมั่นใจความสามารถด้านการร้องและเล่นกีตาร์ไม่ยากเลยที่จะเอาชนะใจกรรมการไปได้ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่ไม่ธรรมดา ทีม RWB Dance นอกจากจะได้รับรางวัลชนะเลิศแล้ว พวกเธอยังสามารถคว้ารางวัล Popular Vote ได้อีกด้วย เสน่ห์ของพวกเธอก็คือ การผสมผสานความสามารถด้านการเต้น และความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี
Booty, but you got a big booty, big, big booty, but you big, big booty, but you got a big booty.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับ แต่กิจกรรมครั้งนี้ยังไม่จบเท่านี้ เพราะสาว Girly Gang ทั้ง 6 คนต้องไป show เสน่ห์และความสามารถที่ฮาราจูกุประเทศญี่ปุ่นกันอีกด้วย จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันนะครับ
ต้องบอกว่าตอนให้คะแนนเนี่ยแทบจะไม่ได้ฟังเรื่องของน้ำเสียงหรือว่าเทคนิคการร้องเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาสะกดผมด้วยความที่มีเสน่ห์ของเขาเหมือนเขามีความสุขมากบนเวทีนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าใครก็ตามที่ทำอะไรที่เขารักอยู่หรือว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่คุณจะดูมีเสน่ห์
ครูธัญดูครูธัญก็บอกตรงๆว่ามีความสุขมาก บางครั้งเด็กเนี่ยเขาจะทำอะไรจากจิตใจเพียวๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ก็อยากให้น้องๆมีความตั้งใจต่อไปค่ะ